แน่นอนว่า BMW Series สี่ จะทำตลาดมาสักพักใหญ่ๆแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้รุ่นนี้ในราคาไม่ถึง สี่ ล้านบาท ก็จะมีอีกรุ่นย่อยหนึ่งซึ่งมีราคาถูกกว่ากันเยอะ มาดูกันว่าในส่วนต่างประมาณครึ่งล้านนิดๆ จะได้อะไรไปบ้าง เปิดประเดิมกันด้วยหลังคา moonroof กันก่อนเลย ซึ่งออปชันนี้ใครที่ขับรถเอาบรรยากาศนั้นอาจจะชอบเนื่องจากว่าสามารถรับลมได้ตามใจชอบ หรือจะเปิดให้แสงแดดเข้าสู่ห้องโดยสารทำให้ดูโปร่งโล่งสบาย แต่งวดนี้ถูกตัดออกไป ซึ่งแน่นอนว่าใครที่ไม่ซีเรียสออปชันนี้ก็อาจจะโอเคหน่อย เพราะว่าประเทศไทยนั้นเป็นเมืองร้อนครับ ถ้าเกิดใช้บ่อยๆแล้วก็โอ้โห มีเกรียมแน่นอน จุดต่อมาอยู่ที่ล้ออัลลอยครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปจะมาพร้อมกับล้อ สิบเก้า นิ้วพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกสีแดงสุดดุดัน แต่ถ้าเป็นรุ่นรองลงมาล้อจะเหลือแค่ขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมกับแก้มยางที่จะนุ่มขึ้น แน่นอนว่าคาลิปเปอร์เบรกจะมาเป็นแบบสีเทาเรียกได้เลยว่าใครอยากได้ล้อที่ดูเรียบง่าย และต้องการขับนุ่มกว่าตัวปกตินั้น ก็ถือว่าค่อนข้างลงตัวอยู่เหมือนกันนะครับ จุดต่อมาอยู่ที่แผงแดชบอร์ดนั่นเอง แม้ว่าจะทำจากอลูมิเนียมเหมือนกัน ก็จะเปลี่ยนจากลายลมเบียนกลายเป็น Mesh Effect ที่จะมีความสว่างกว่ากันมาก ซึ่งถ้าเป็นแบบรุ่นท็อปนั้นก็จะมีความมืดแล้วก็ดูรายละเอียด texture เยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดเน้นขับขี่นั้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆกันนะครับ จุดต่อมาอยู่ที่ Live Cockpit หรือก็คือมาตรวัดนั่นเอง ซึ่งก็จะมีการลดเกรดจากเวอร์ชัน Professional กลายเป็นเวอร์ชัน Plus แน่นอนว่า Head Up Display นั้นจะถูกถอดออกไป แต่ว่าฟังก์ชันในบางอย่างนั้นก็จะมีการลดเกรดให้สมกับราคาที่จ่ายไปนั่นเอง แล้วก็มาถึงจุดสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะ เพราะว่าชุดเครื่องเสียงนั้นก็จะ downgrade ลงมาจาก Harman Kardon กลายเป็น Hi-Fi Speaker ธรรมดา ซึ่งแน่นอนว่าจำนวนลำโพงก็ลดลงไปด้วย แต่ถึงกระนั้นใครที่คิดว่าระบบเสียงของ Hi-Fi นั้นค่อนข้างดีอยู่แล้วอาจจะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นัก แต่ถ้าใครหูทองแล้วอยากได้ลำโพงที่มีแบรนด์นะก็ก็ต้องไปทำกันในภายหลังกันนะครับ สำหรับขุมพลังนั้นแม้จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเหมือนกันเป๊ะ แต่ก็จะตัดกำลังเครื่องยนต์จาก สองร้อยห้าสิบแปด เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดตัดจาก สี่ร้อย เหลือ สามร้อย นิวตันเมตร ส่วนเกียร์อัตโนมัติจะเป็นแบบ แปด จังหวะ ซึ่งจะไม่มีการจูนให้สปอร์ตขึ้น และมีแค่ขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น และด้วยส่วนต่าง ห้าแสนสองหมื่น บาททำให้หลายคนนั้นอาจจะมองว่าจะยอมสละออปชั่น แล้วก็การตกแต่งจากรุ่นแพงๆไปรุ่นถูกๆได้ไหม มันก็แล้วแต่ลูกค้ากันนั่นแหละครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากได้ออปชั่นที่เอาแบบพอสมควรสมควรหน่อย การตกแต่งไม่เน้น เน้นการขับขี่แบบคูเป้สบายๆ ก็ไป สี่สองศูนย์ ไอ ได้เลย แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบแรงติดปลายนวมนิดนึง ชุดเครื่องเสียงกับมาตรวัดต้องเท่ๆหน่อย อันนี้แหละครับ สี่สามศูนย์ ไอ ก็จะพอตอบโจทย์ได้ แต่ถึงกระนั้นใครอยากได้แบบขั้นสุด เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ ก็จะมีให้เลือกเช่นกัน สำหรับใครที่จะไปชมตัวจริงก็ไปชมได้ที่โชว์รูม BMW ทั่วประเทศ หรือในขณะอัดคลิปนั้นก็จะไปดูได้ที่งาน Motor Expo ตั้งแต่ สามสิบ พฤศจิกายน จนถึง สิบเอ็ด ธันวาคมที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ และรุ่นต่อไปที่จะมาคุยเป็นรุ่นไหนนั้น เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมานั่งคุยกันต่อครับ
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red.